สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเชิงลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแรงระหว่างโมเลกุลเอ่อสองชนิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยจากเอกสารประกอบการเรียนวิชาเคมีนะครับ เรื่องพันธะไฮโดรเจน กับแรงไอออนไดโพล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป้าหมายเราก็คืออยากจะเข้าใจว่า เออ แรงพวกนี้มันคืออะไรทำงานยังไง แล้วทำไมมันสำคัญโดยเฉพาะเอ่อผลต่อจุดเดือด ความหนาแน่นอะไรพวกนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอกสารเริ่มที่พันธะไฮโดรเจน หรือ H bond เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ คือพันธะไฮโดรเจนเนี่ยนะคะ มันเป็นแรงดึงดูดแบบเอ่อพิเศษนิดนึงเกิดระหว่างโมเลกุลค่ะ โดยเงื่อนไขคือต้องมีอะตอมไฮโดรเจน H ที่ต่ออยู่กับอะตอมที่ดึงอิเล็กตรอนเก่งๆอะค่ะ ค่า electronegativity สูงสูง
อ๋อ พวก เอฟ โอ เอ็น ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ฟลูออรีน ออกซิเจน ไนโตรเจน แล้ว H ตัวนั้นนะคะ มันก็จะไปดึงดูดกับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวของอะตอม F O หรือ N ในโมเลกุลข้างๆ อีกที
ตัวอย่างก็เช่นในน้ำ เอช ทู โอ แอมโมเนีย เอ็น เอช สาม อะไรแบบนี้
ถูกต้องค่ะ หรือ เอช เอฟ ไฮโดรเจนฟลูออไรด์พวกนี้คือตัวอย่างคลาสสิกเลยค่ะ ที่มีพันธะไฮโดรเจน
แล้วที่บอกว่ามันพิเศษเนี่ย เอ่อ มันพิเศษยังไงครับ
คือมันแข็งแรงกว่าแรงระหว่างโมเลกุลแบบอื่น ๆ อย่างพวกแรงเอ่อไดโพไดโพหรือแรงลอนดอนทั่ว ๆ ไปนะคะ
แข็งแรงกว่า
ใช่ค่ะ เอกสารอธิบายว่าเพราะว่าไฮโดรเจนเนี่ยอะตอมมันเล็กมาก ๆ แล้วมันไม่มีอิเล็กตรอนชั้นในมาบังนิวเคลียส
อ๋อ ครับครับ
ประจุบวกมันเลยค่อนข้างเข้มข้น แล้วมันก็เลยเข้าไปใกล้พวกอะตอม F O N ที่มีประจุลบนิด ๆ แล้วก็ตัวเล็กเหมือนกันในอีกโมเลกุลได้ดีมาก
ก็เลยเกิดเป็นแรงดึงดูดที่แรงขึ้น
ใช่ค่ะ แรงมาก มีพลังงานตั้ง สี่ถึงยี่สิบห้า กิโลจูลต่อโมลเนี่ยค่ะ ถือว่าสูงนะคะสำหรับแรงระหว่างโมเลกุล
โห มิน่าล่ะครับ ในเอกสารมีกราฟหนึ่งที่เอ่อผมว่ามันแปลกตามากเลย คือจุดเดือดของน้ำ เอช ทู โอ เนี่ย มวลโมเลกุลแค่ สิบแปด เอง แต่จุดเดือดตั้ง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส
ค่ะ สูงผิดปกติเลย
ใช่ครับ เทียบกับ เอช ทู เอส ไฮโดรเจนซัลไฟด์หนักกว่า มวล สามสิบสี่ จุดเดือดติดลบ หกสิบ หรือ เอช ทู เอส อี หนักขึ้นไปอีก มวล แปดสิบเอ็ด จุดเดือดติดลบ สี่สิบเอ็ด กว่าๆ ปกติเราคิดว่ายิ่งหนัก ยิ่งน่าจะเอ่อเดือดช้ากว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยแรงลอนดอนซึ่งมันจะเพิ่มตามมวลโมเลกุล
อืม
จะเป็นตัวคุมจุดเดือดเป็นหลัก
ครับ
แต่สำหรับ เอช ทู โอ เอช เอฟ แล้วก็ เอ็น เอช ทรี สามตัวนี้เนี่ย พันธะไฮโดรเจนมันแบบว่ามีอิทธิพลสูงมาก สูงกว่าแรงลอนดอนเยอะเลย
อ๋อ
ค่ะ มันเลยทำให้โมเลกุลพวกนี้ยึดกันแน่นเป็นพิเศษ ต้องใช้พลังงานเยอะขึ้นมาก ๆ ในการที่จะดึงมันออกจากกันให้กลายเป็นไอ
เข้าใจละ นี่เองที่ทำให้น้ำเป็นของเหลวได้ที่อุณหภูมิห้อง
ถูกต้องค่ะ แล้วเอกสารยังบอกด้วยนะคะว่า ถ้าเรียงความแรงของ H bond ใน สาม ตัวนี้
อืม
น้ำจะแรงสุด เอช ทู โอ รองลงมาเป็น เอช เอฟ แล้วก็ เอ็น เอช ทรี
อืม น่าสนใจครับ แล้วมันไม่ได้มีผลแค่จุดเดือดอย่างเดียวใช่ไหมครับ เรื่องความหนาแน่นของน้ำแข็งก็น่าสนใจที่ว่าน้ำแข็งมันลอยน้ำได้
ใช่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นผลจากพันธะไฮโดรเจนเหมือนกัน
อืม
คือในน้ำแข็งเนี่ย โมเลกุลน้ำมันจะจัดเรียงตัวกันแบบมีระเบียบมาก
ครับ คือให้เกิดพันธะไฮโดรเจนได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ การจัดเรียงแบบนี้ค่ะ มันทำให้เกิดโครงสร้างที่มีช่องว่างค่อนข้างเยอะ
ๆ อ๋อ มีที่ว่างๆ แทรกอยู่
ใช่ค่ะ เยอะกว่าตอนเป็นของเหลว ที่โมเลกุลมันเคลื่อนที่ไปมาได้อิสระกว่า ผลก็คือที่ศูนย์องศาเซลเซียสเนี่ย น้ำแข็งซึ่งมีความหนาแน่นประมาณ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดหนึ่ง กรัมต่อมิลลิลิตร
ครับ
มันเลยมีปริมาตรมากกว่า และก็หนาแน่นน้อยกว่าน้ำเหลว ที่ความหนาแน่นประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ กรัมต่อมิลลิลิตรที่อุณหภูมิเดียวกัน
ก็เลยลอยน้ำได้
ชัดเจนเลยครับ โอเค เข้าใจเรื่อง H bond แล้วครับ มันสำคัญกับน้ำมาก ๆ ทีนี้เอกสารก็พูดถึงอีกแรงหนึ่งคือ แรงไอออนไดโพล อันนี้เป็นยังไงครับ ดูเหมือนจะเกี่ยวกับการละลาย
ใช่ค่ะ แรงไอออนไดโพล อันนี้สำคัญมากเวลาเราพูดถึงการละลายของสารประกอบไอออนิกในตัวทำละลายที่มีขั้ว มันคือแรงดึงดูดระหว่างไอออนก็คืออะตอม หรือกลุ่มอะตอมที่มีประจุไฟฟ้าจริง ๆ อย่าง Na plus หรือ Cl-
ครับ ประจุบวกประจุลบ
ใช่ค่ะ กับโมเลกุลมีขั้วหรือไดโพลซึ่งก็คือโมเลกุลที่มีด้านหนึ่งเป็นบวกนิด ๆ อีกด้านเป็นลบหน่อย ๆ อย่างน้ำนี่แหละ ตัวอย่างดีเลย
อ๋อ
ลองนึกภาพเวลาเราเอาเกลือแกง NaCl โยนลงไปในน้ำนะคะ ไอออนโซเดียม Na plus ที่เป็นบวกเนี่ย โมเลกุลน้ำก็จะเข้ามาล้อมรอบ
ครับ
โดยจะหันเอาด้านออกซิเจน ซึ่งมีขั้วลบเข้าหา Na plus
อ๋อ ขั้วต่างกันดึงดูดกัน
ถูกต้องค่ะ ในทางกลับกันไอออนคลอไรด์ Cl- ที่เป็นลบ ก็จะถูกโมเลกุลน้ำเข้ามาล้อมเหมือนกัน แต่คราวนี้น้ำจะหันด้านไฮโดรเจนที่มีขั้วบวกเข้าหา Cl-
แล้วแรงนี้มันช่วยให้เกลือละลายได้ยังไงครับ
ก็คือแรงดึงดูดระหว่างไอออนกับโมเลกุลน้ำนี่แหละค่ะ ที่มันแรงพอจะเอ่อดึงไอออน Na plus กับ Cl- ให้ออกจากโครงผลึกของเกลือ แล้วก็กระจายตัวแทรกเข้าไปในโมเลกุลของน้ำได้
อ๋อ มันเหมือนไปล้อมไอออนไว้แล้วก็ดึงออกมา
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ กระบวนการนี้เราเรียกว่า solvation
แล้วความแรงของแรงไอออนไดโพลนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างครับ
หลักๆ ก็จะมีขนาดของประจุบนไอออนค่ะ ยิ่งประจุเยอะ เช่น plus สอง plus สาม หรือลบสองลบสาม แรงก็จะยิ่งมากตามไปด้วย
ครับ
กับอีกอย่างคือความเป็นขั้วของโมเลกุลไดโพลหรือตัวทำละลาย ยิ่งโมเลกุลมีขั้วแรงๆ สภาพบวกลบแยกกันชัดเจน แรงดึงดูดก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นค่ะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นถ้าให้สรุปเรียงลำดับความแข็งแรงของแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ จากเอกสารเขาเรียงลำดับยังไงครับ
ค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ถ้าเรียงจากแรงมากสุดไปน้อยสุดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แรงไอออนไดโพลอันนี้มักจะแข็งแรงที่สุด
ครับ
รองลงมาก็คือพันธะไฮโดรเจนที่เราคุยกันไป
อืม
ถัดมาก็เป็นแรงไดโพไดโพลคือแรงระหว่างโมเลกุลมีขั้วทั่ว ๆ ไปที่ไม่ใช่ H bond นะคะ
ครับ
และสุดท้ายที่อ่อนที่สุดก็คือแรงลอนดอน ซึ่งจริง ๆ มีในทุกโมเลกุล แต่ความแรงมันจะน้อยกว่าเพื่อน
โห จะเห็นว่าแรงเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้เนี่ย มันส่งผลต่อคุณสมบัติของสารรอบตัวเราเยอะมากจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะสำคัญมาก ๆ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันไปนะครับ ทั้งเรื่องพันธะไฮโดรเจนเอ่อที่เป็นสาเหตุให้จุดเดือดน้ำสูง น้ำแข็งเบากว่าน้ำ แล้วก็แรงไอออนไดโพลที่สำคัญกับการละลายของสารไอออนิก แล้วก็ได้เห็นภาพรวมความแรงของแรงต่างๆ ด้วย
ค่ะ ก็เมื่อเราพอจะเข้าใจลำดับความแข็งแรงของแรงเหล่านี้แล้วนะคะไอออนไดโพล H bond ไดโพไดโพลลอนดอนก็อาจจะอยากให้ลองเก็บไปคิดต่อกันดูเล่น ๆ นะคะว่า เออ ถ้าเราลองเปลี่ยนปัจจัยนิด ๆ หน่อย ๆ ล่ะ เช่น เปลี่ยนชนิดของไอออนในสารละลาย หรือว่าลองเปลี่ยนตัวทำละลายให้มันมีขั้วต่างไปจากเดิม มันจะส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมโดยรวมของระบบนั้น ๆ ยังไงได้บ้าง
อืม น่าคิดครับ
ค่ะ การเข้าใจแรงระหว่างโมเลกุลพวกนี้ก็เหมือนเรามีเครื่องมือในการทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในทางเคมีได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ